ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ นี่ พอเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะคะ ให้ search คำว่า สมัคร Gmail ค่ะ ค่ะพอเรา search คำว่าสมัคร Gmail แล้วนะคะ เรามาที่ตัวนี้นะคะ สร้างบัญชี Gmail นะคะ เข้าไปเลย พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็เข้าไปที่สร้างบัญชีค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถใส่ชื่อนะคะ ตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าแนะนำให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ อันนี้ของฝนสมมุติให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยว่าจะใช้ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็รหัสนี้นะคะต้องมี 8 อักขระ 8 ตัวนะคะ ก็คือเป็นอักษร เป็นตัวเลข แล้วก็มีสัญลักษณ์ผสมนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมจดไว้นะคะ แล้วก็กดที่ถัดไปค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นี่นะคะ จะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ฝนแนะนำให้ใส่นะคะ พอใส่แล้วนะคะ มันจะมีเลขนี้นะคะ ลิงก์ไปที่โทรศัพท์นะคะ ก็ต้องใส่รหัสตรงนี้นะคะนี่พอใส่แล้วนะคะ มันจะมา เราก็ใส่ตัวเลขที่ทาง Google ส่งมาให้ได้เลยนะคะ ใส่ไปเลย ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันค่ะ อันนี้นะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่วันเกิดจริงไปเลยนะคะ เดือนก็เหมือนกันนะคะ ส่วนปีนี่นะคะสำหรับคนที่ต้องการสมัครแบบว่าใช้ Gmail นี้นะคะ ไปสมัคร YouTube นะคะ ถ้าอายุยังไม่ถึง 18 นะคะ ให้บวกไป 10 ปีนะคะ ถ้าใครถึง 18 ปีแล้วนะคะ ก็ใส่ปีคริสตศักราช ใส่ปีคริสตศักราชจริงๆไปเลยนะคะ ย้ำนะคะ แนะนำให้ใส่ข้อมูลจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดสร้างรายได้อะค่ะ แล้วก็เราไปสมัครเปิดสร้างรายได้นะคะ จะได้มีข้อมูลของเราจริงๆนะคะ ใส่เพศเสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะ กดข้ามไปได้เลยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็อ่านรายละเอียดนะคะ แล้วก็กดฉันยอมรับ นี่ ตอนนี้เราก็มี Gmail สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนจะแถมให้นิดนึงนะคะ ก็คือมีเมื่อเช้านะคะ มีน้องถามว่าน้องแหววเนาะ น้องแหววถามว่าเราจะเปลี่ยนไอตัวตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปของเรายังไงนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครทำในมือถือนะคะ ให้กดไปที่ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เป็นหน้าเดสก์ท็อปนะคะ มันก็จะทำเหมือนที่ฝนสอนทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าขึ้นเป็นหน้าเดสก์ท็อปก็คือเหมือนเราทำในคอมแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ นี่ที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปเนี่ยนะคะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาเลือกรูปจากมือถือนะคะ หรือว่าคอมนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังใช้คอมอยู่นะคะ ฝนก็ใส่รูปของฝนไปเลย นี่ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้ เอาจุดที่เราต้องการนะคะ นี่แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ ติ้ง เดี๋ยวฝนจะพาไปดูนะคะว่ามันขึ้นแล้วนะคะ นี่ เข้าไปใน YouTube นี่ เห็นไหมคะ นี่ฝนก็ต้องสลับนะคะ เมื่อกี้ อันนี้ นี่เห็นไหมคะ เมื่อกี้นะคะ อีเมลที่ฝนเพิ่งสมัครนะคะ ก็คืออีเมลนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ฝนก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของฝนค่ะ